น่ารักอ่ะ เปิดหมวกได้ไหมอะถอดออกอะ ให้ข้อความอ่ะ มือล่วง ไม่เห็นหมีเลยอะ คุณหมีอะ ไปเอียงฟังดูไม่ได้เขาถ่ายกันอยู่ใช่ไหม อยากเปลี่ยนข้างมาก ไปยืนกันตรงนู้นไหม ไปยืนกันตรงนู้นไหม
ไม่เกรงใจเขาอ่ะเอามาตรงนี้ดีกว่า
โยโย่ลงเลย
เออย่อ
ฟังเพลงจากในนั้นน่ะหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ว่า
ไม่ได้ฟังเพลงหมดเลย
เนี่ยเหมือนให้แบบให้ฟัง น่ารักอ่ะ ดูดิ
ยืนถ่ายแล้วเมื่อย
เราลงทุนนั่งถ่ายเลยนะ น้ำตาจะไหล น่ารักมาก ร้องไห้แทนนะ น้ำตาไหล น่ารักมาก เริ่มละ โอ้ย เราเข้าไปไม่ถึงละ อยากเห็นหน้าผู้หญิงอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักด้วย ขอถ่ายหน่อย ถอดหมวกได้ไหมถอดหมวก ถอดหมวกถอดหมวก โอ้ย น่ารักมาก น่ารักมากน้ำตาจะไหล น้ำตาไหล ต้อง